ฝนตก ฝนตก ฝนตกแล้ว ฝนตก ตะเว็นลับฟ้าแล้ว ตะเว็นลับฟ้าแล้ว ไปแล้ว ตะเว็นลับฟ้าแล้ว พาหลานน้อยมาซิดเบ็ดค่ะทุกคน มื้อนี้เฮ็ดบาปบ่ลง <laughs> บ่ได้จักโต ฝนตกจ้อย เหลือตายแต่หลานน้อย ขออนุญาตคุณยายอย่างดี <laughs> ขออนุญาตแล้ว อนุมัติ เออ อุตส่าห์อนุมัติ ไม่ได้กินจ้อย เห็นไหม
ทีแรกทำไมไม่บอก
ก็ไม่รู้ว่าฝนจะตก <laughs> ก็ยายบ่รู้ว่าฝนมันจะตก ยายก็เลย โอ้ย ชวนอันคุณยายนะโมมา ไม่ได้กินสักตัว
ไม่ได้กินแม้แต่ตัวเดียว
เออ แม้แต่ตัวเดียวไม่ได้กินเลย เราจะดักปลาซิวไปกินดีไหม
ฝนยิ่งตกยิ่ง
เมื่อกี้ร้องไห้เหรอ มีคนร้องไห้เหรอคะ กลัวฝนเหรอคะ
คนที่กลัวฝนที่สุด
เออเหรอ กลัวฝนที่สุดเลย อย่างอื่นไม่กลัว มีกลัวฝน กลัวอะไรอีกลูก กลัวอะไรอีก ไม่กลัวละ มีแต่ฝนอย่างเดียว อยู่ข้างบนเด้อ อย่าลงมาใกล้นะครับ พุ้นละ ทำท่าคือพี่น้องบ่มีเหงื่อดอก ทำท่าซิดเบ็ด อ่ะ หย่อนลงไป เวลาตกเบ็ดนักเรียนหย่อนลงไป แต่เราต้องใส่เหยื่อด้วยนะคะ อันนี้ทดสอบ ระวังมันจะเกาะหูดังด้วยนะคะ
เกาะมือต่างหาก
เออ มันเกาะได้หมดแหละ ต้องระมัดระวัง
แล้วมีแตงโมไหม
นั่นไงแตงโมอะ
เราถ่ายให้หน่อยได้ไหม
กำลังถ่ายคลิปอยู่ไงเนี่ย ถ่ายคลิปดาราหน้ากล้องอยู่น่ะ อุ๊ย เสียง
ได้ยินเสียงเหมือนกบร้อง
กบร้องอบอบ โอ้ย พ่อใหญ่อันนั้นท่าลายนะ เออ เดินชมค่ะ เดินชมค่ะ เดินชมสวนค่ะ โอ้ย วิวทิวทัศน์ อันนี้ต้นระกำ ปลูกต้นระกำไว้คือกันพี่น้อง ฝั่งนี้ยังไม่ออกดอกเลย ต้นมะนาวอ่ะ อันนี้ต้นกล้วย ชะอม อันนี้ต้นหยังเนาะ มะม่วงพันธุ์อะไรเนาะ ดกจังเลย ดกคักติดคักพี่น้อง ดก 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 ดกอยู่ อันนี้จักอีได้กินบ่ได้กิน เป็นหมากสองหมากจักอีติดบ่ติด อ้าว นี่ไง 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 โอ้ พี่น้อง ใหญ่เติบอยู่ตัวนี่ นี่แหม บักม่วงหยังน้อ บักม่วงหยังน้อบัดนี้ อันนี้กล้วยใกล้แล้ว ใกล้สิได้แล้ว อันต้องรอให้ปลิงตรงนี้หลุดค่ะ ต้องให้ตัวปลิงตรงนี้หลุด แล้วเขาจึงจะ นี่ค่ะ ถ้าปลิงตรงนี้หลุด ก็แสดงว่าเขาแก่ใช้ได้นะคะ อันนี้หงส์ไข่เธอค่ะ พี่น้อง ปีนี้ลาวเป็นหลายอยู่ตัว เดี๋ยวสิเอาถุงมามัดอยู่ นี่แหม หงส์ไข่เธอว่าซั่น อันนี้คือเยิ้มๆ สงสัยเจอแมง เจอแมงกัด แต่ถ้ามันดกแล้วก็จะเด็ดออกเด็ดทิ้ง มันเป็นหมากแร่ๆ เอา มาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว เข้าฮ่ม เข้าฮ่ม นู่น ขี้เมฆตรงนั้นสว่างอยู่เด้ อุ้ย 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 ปอกแปก ปอกแปก มาแล้ว โทรศัพท์ที่เปียก แต่รุ่นนี้กันน้ำได้อยู่ค่ะ โทรศัพท์กันน้ำได้อยู่จ้า มาแล้ว ฝนมาแล้ว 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 อุ้ย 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 ยายเปียกฝน ยายเปียกฝน เออ ต้องมาอยู่กระท่อมก่อน ผักหวานมันอยู่ติดอันนี้พอดีเลยเนี่ย เสาตะปักไว้น่ะ ผักหวานแหม นี่แหม มาแล้ว ฝนมาแล้ว ปอกแป๊ก ปอกแป๊กมาอีกแล้ว อ่ะ ไปอยู่บ้านน้อยไป ยายพาไป อ่ะ มา มา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา เพราะว่าบ้านก็เปื้อนหมดแล้วลูก บ้านมันก็โดนน้ำสาด มา มา เดี๋ยวเราต้องล้างเท้าก่อน นี่ไง อ่างแดงๆ เนี่ย นี่ไงลูก วิด วิดอย่างเงี้ย ได้ไหม วิดได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องเอาขัน ขันในห้องน้ำ โอ้ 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 นั่น นั่น เอา เอาลูก เอา ตัก ล้างเท้า อู้ ดำหมดเลย เท้าเด็กน้อย เอา ล้างดีๆ เอาลอยไว้นั่นน่ะ ลอยอ่องหล่องอ่องหล่องไว้นั่นน่ะ เดี๋ยวเรานี้ปิดไว้ เดี๋ยวยุงมันจะมาไข่ ไป เดี๋ยวยายเปิดประตูให้ก่อน เพราะลงกลอนไว้ อึ๊บ มา ขึ้นมา วางไว้นั่นแหละ วางไว้นั่นแหละ ขึ้นมา ขึ้นมา ร่มหุบก่อน เดี๋ยวมันปลิว
ร่มหุบไม่ได้
ทำไมไม่ได้ อยู่มุมนี้ เอาอยู่มุมนี้
แล้วนั่นคืออะไร
ห้องนอน ปิดล็อก เพราะว่า ตอนนี้ปิดไว้อยู่ ไม่มีกุญแจ กุญแจอยู่กับตา อ่ะ ปูไปก่อน นั่งเล่น เอา บายบาย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ